กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็เราจะมาดูแบบว่าเรื่องแปลกๆกันตอนเราตีดิปทานกันนะ ตอนที่เราหาดิปทานกันแล้วก็เจอตอนที่เอาหัวใจกันนะครับ ก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ผมต้องหาดิปทานก่อนนะครับ หาดิปทานให้เจอก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ผมเจอดิปทานก่อนนะฮะ ว่ามันเป็นไงความแปลกวันนี้นะ
Okay.
ทุกคนสามารถมารับชมพร้อมกันได้นะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมกันก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ มารับชมพร้อมกันนะฮะ
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ผมขอเจอเทพทานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่เกาะเทพทานนะครับ รอคนกันประมาณ 12 คนนะครับ เราจะเริ่มเสกเทพทานกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะแบบว่ารีบเสกแล้วก็ตีไปนะครับ ว่าความแปลกมันจะอยู่ตรงไหนนะครับ ความแปลกมันก็จะอยู่ตรงที่เราตีเทพทานเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ตีเทพทานเสร็จแล้วก่อนนะครับ ว่ามันเป็นไงมารับชมพร้อมกันได้นะฮะ
เอาใช้ไม่ทันมันไม่ดีพี่มันไม่ดี ไม่ดีใช้มากๆไม่ดี ระวัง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 นี่ตัวนี้ตัว โอ้ damage พออยู่ไหมอีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเคพอละไปก่อน ไปตัวนี้ดีกว่า damage ประมาณ20,000นะพี่20,000ก็ได้แล้ว เนี่ยแตกไปก่อนแล้วนะ ทันไปนะทันคนอื่นไปนะ ไม่ทันเขาเหรอ ตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้เอาอีกตัวอีกนิดนึงไปพอละ เนี่ยอีกตัวนี้อีกตัวอีกตัวนึงอีกตัวนึงอ้าวแตกแล้ว อีกตัวนี้ตัวเดียวพี่อีกครั้งนี้ทางเดียว ไปพอละผมพอละ damage พอละผม เราตีตัวกันครั้งนี้ ต้องหลุดนะผมว่าไม่ทันสุด ทันไม่ได้แตกหมดแล้วนะพี่ มันทำเซิร์ฟเลยพี่12 คนนะ แต่ว่าตกน้ำเลยฮะ ได้หัวใจก็พอแล้ว อันนี้พอทันอยู่ตาม เดี๋ยวนะเอา damage นั่นก่อนไปแปลเลยดีกว่า เอา พอละ damage ผมแปลเลยดีกว่าเลยตรงนั้นเลยตรงนั้นนี่ไงเลยตรงนี้ไง แขนยาวเลย
นะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ตีเทพทานเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ก็มารับชมพร้อมกันนะครับ ว่าความแปลกมันเป็นไงบ้างนะ มีใครเคยเจอเป็นแบบนี้บ้างนะ ใครเคยเจอเป็นที่มันเป็นแบบนี้ก็ช่วยคอมเมนต์มาให้หน่อยนะ ว่ามีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างนะ มันจะมีแบบว่ายิงหัวใจแล้วมันโดนอยู่นะ โดนเต็มๆอยู่นะ ก็ตรงนี้เลยครับ ดูพร้อมกันนะ นี่นะครับ อันนี้เราโดนอยู่นะ เรายิงโดนแล้วนะหัวใจนะทุกคน นี่นะฮะ
ผมว่ามันแนวเหมือนเดิมนะ ไม่ได้เลย เดี๋ยวนะ damage มันไม่พอ พี่ใช้สายอะไรพี่ อ๋อ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นี่
นี่นะครับทุกคนแบบว่าเหมือนพระแปลงร่างแล้วก็แบบว่าโซ่มันหลุดเลยนะ มันมีด้วยเหรอแบบนี้ทุกคนมีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ แบบว่าเหมือน ผลพระแปลงร่างแล้วก็โซ่มันหลุดเลยนะ คนดูว่ามัน มีเป็นไงบ้างฮะคนดูคิดยังไงช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยฮะ
ยิงแล้วนะ มันโดนอยู่ไม่ใช่หรอนั่นนะ มันโดน ไม่ทันทางหนึ่ง ดาเมจ
ก็สรุปคือไม่ได้หัวใจกันครับ เพราะว่าเราก็ขับเรือแบบว่าลองขับเรือกลับดูถึงเกาะก็ไม่ได้หัวใจกันครับ เพราะว่ามันแบบว่าเหมือนมันบั๊กอะไรสักอย่างนี่นะครับ แบบว่าหัวใจมันหลุดเลย ก็ถือว่าเราล่าเดิมพันครั้งนี้ไม่ได้หัวใจนะครับ ลายมันแบบว่าผมเจอสองครั้งแล้วนะ อีกครั้งหนึ่งแบบว่าหัวใจมันจะไม่มา แต่ว่าผมไม่ได้เอาลง อันนี้คือแบบว่ายิงแล้วแต่ก็หัวใจหลุดแบบนี้นะครับ มีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ ก็ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็ยังหาสาเหตุยังไม่เจอว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ บั๊กอะไร มันคือบั๊กอะไร หรือว่าคนแกล้งหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ก็สำหรับความแปลกวันนี้ก็ มาแนวนี้เลยครับ แบบว่าหัวใจยิงแล้วนะ ยิงโดนแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้หัวใจนะ ก็ผมก็ยังงงอยู่นะครับ มีใครเคยเป็นแบบนี้บ้างครับ ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ